สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็จะมาอัปเดตนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายของ AIS นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ แต่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงนะคะของเครือข่าย AIS ที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาก็คือแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตราคา สามร้อย บาทต่อเดือนสำหรับใครที่ซื้อหรือกำลังจะซื้อแพ็กเกจนี้นะคะ ตอนนี้เขาให้เน็ตเพิ่มมานะคะ เพิ่มมาอีก ยี่สิบ กิกเลยนะคะ นาน หก เดือน เนาะ แต่ก่อนนั้นจะได้แค่เท่าไหร่เอง เพิ่มมาแค่ สิบ นะใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เพิ่มมา ยี่สิบ ตอนนี้รวมแล้วได้ หนึ่งร้อย จิกต่อเดือนเลย สำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่นะคะ เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนแล้วคุณก็สามารถสมัครแพ็กเกจราคา สามร้อย บาทเนี่ย คุณจะได้เน็ตรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย จิกต่อเดือน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แค่ แปดสิบ กิกต่อเดือนนะคะ สำหรับแพ็กเกจนี้ลูกค้าสามารถกดรับสิทธิ์ได้นะคะ ต้องกดรับสิทธิ์นะคะ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก อันเนี้ย รหัสนี้กดหลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจหลักก็คือแพ็กเกจสามร้อย บาทนี่แหละ เรากดไปเรียบร้อยแล้ว สมัครไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ แปดสิบ จิก นะคะ ได้ทั้งเน็ตแถมได้ทั้งโทรฟรีเลย สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเรามากดรับสิทธิ์เพิ่มอีก ยี่สิบ จิก โดยรหัสที่หมอนบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะได้เน็ตรวมๆแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อย จิกต่อเดือนนะคะ แล้วก็เมื่อเราเล่นเล่นครบหมดเลย หนึ่งร้อย จิก แต่มันยังไม่ครบ สามสิบ วัน ความเร็วก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เมกะบิตนะคะ แต่สำหรับแพ็กเกจอื่นๆนะคะ ก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงเฉพาะแพ็กเกจที่ราคา สามร้อย บาทนี้เท่านั้นนะคะ ที่เขาให้เน็ตเพิ่มมานะคะ อีก ยี่สิบ กิกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ หากใครไม่เข้าใจหรือสงสัยก็สามารถสอบถามหมอนได้นะคะ พิมพ์มาถามได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปหมอนมีอะไรก็จะมาแจ้งข่าวสารเพิ่มเติมให้แบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ